ครับผมสวัสดีครับผมช่วงนี้ก็ บรรยากาศกำลังสิหน้าหนาวแล้วครับผมอ่า ก็ต้องดังไฟอุ่น ร่างกายในจักหน่อยเนาะครับเนาะ ภายนอกอุ่นได้ภายในสิครับมันก็ยังขาดความอบอุ่นอยู่ อันนั้นก็แล้วแต่ผู้ใดสิมาพบมาพ้อนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งย่างหนังควายนะครับหนังควายสั่งมาจากอำจังหวัดเลย หนังควายเพิ่นก็เส้นใหญ่ๆยาวๆนะครับ พี่น้องอาจสิซื้อถือซื้อแพงก็แล้วแต่ สิได้ซื้อมานะครับแต่ผมซื้อมาในกิโล กว่านี่เพิ่นรวมส่งใน TikTok ครับเบิ่งครับ เส้นใหญ่เติบนะครับหนังควาย อืมความยาวก็ประมาณ สามสิบเซนกว่าพู้นแหล้วครับ ประมาณ ยาวกว่าไม้บรรทัดอยู่ดอก เส้นหนาดีอยู่ครับ อืมใหญ่ส่ำประมาณนิ้วโป้งนะครับเนาะบางเส้นก็น่าสิน้อย นี่ครับผมลองทดสอบเผาหนังควายนะครับ มามันสิแซ่บสิหยังปานใด หนังเส้นหนาดีครับพี่น้อง คือสิ เคาะยากเติบอยู่การย่างนี่มันต้องย่างถึงขั้นแบบ เผาจนว่ามันเป็นขี้ ฟองดำขวะพู้นเดะครับส่ำนี้ยังบ่ทันได้หยังดอกครับพี่น้องนี่ บ่ระคายผิวมันดอกมันต้องเผา จนว่าไอ้ มันสิ คล้ายๆเป็นไอ้ไหม้พู้นล่ะครับ เป็นฟองดำขึ้นมาพู้นล่ะครับมันจั่งสิเคาะได้ รุ่นนั้นก็แซ่บเลยครับ เดี๋ยวสิลองทดสอบเบิ่งจักเส้นก่อน ต้องใช้ไฟแรงแรงจักหน่อย ดังถ่านดังหยังครับ อ่าเดี๋ยวคันแม่นว่าจั่งใดก็เดี๋ยวสิมาเบิ่ง ช่วงตอนสุกตอนเคาะให้เบิ่งนะครับพี่น้องอันอาจสิยาวไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราบ่ได้ตัดต่อคลิป